กูยังบินไม่ได้เลย
เออแล้วจะถ่ายวิดีโอรับ
สวัสดีครับพบกับผมแอดแคทเกมนะกับลอเรนมาคาโดแล้วก็ลา
เมอร์คาโด
ราฟาเอล
ฟาเอลนะ วันนี้ก็เราจะมาเล่น map ของไอเฮียมาละเฮ้ยลาเล่น map ซ่อนแอบดีอยากเล่นนะ
แมวเอาแม็กดิ
นี่คือสิ่งประดิษฐ์ของกู ประตูเมือง
กาก
เข้าไม่ได้แล้ว
ถ้ากูเข้าได้มึงให้เงินกูละ ไอ้สัตว์
เข้ามาได้อุ้ยเข้าได้ด้วย แค่
ไอ้สัตว์แม่ง
แค่ต้องทะลุเข้าไปกูกูขอถ่าย
เออเจอเอา
ขอถ่ายวิดีโอแป๊บ <laughs> สองหนึ่งศูนย์ สวัสดี
ฮ่าฮ่า
มึงอย่าตีสลามกูนะ มึงตีเราเล่นได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตีได้ทำไมต้อง
เฮ้ยตัวกูเท่ไหม
เท่
เอ๊ะตัวอะไรวะ
ไม่เท่หรอก
เท่ ไม่แม่งเล่นเหมือนคนที่ใช้เล่นสูงนั่นเลย
อืมเฮ้ยเหี้ยตกใจสัตว์
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม
ตกใจ
Minecraft และแมปของร้านนะครับ ขอสร้างประตูควยเลย นั่นแหละสร้างประตูไม่ให้เราเข้านะคะ
<laughs>
มันคือสลามเพราะฉะนั้นเราจะเบียดเข้าไปใช่ไหม โอเคตายโอ้ฟินมากอาจจะ
อย่าตีสลามกูดิ
เออไอรอเลนแม่งตีข่วยพ่อมึงอะ
ใครตี
เมื่อกี้เห็นน่ะ ถ้าเกิดมันตายปุ๊บอะจะชิบหายมากเลยแล้วรู้เปล่า
ถามท่านผู้ชมว่าใครตี
เฮ้ยแป๊บกูเริ่มหิวแล้วว่ะ
ยังไม่ได้ตีเลย
ใครหิวแล้วมั่ง
ยังไม่หิวหรอกกูกำลังไร้เหล่าไร้เหล่า
No เฮ้ยเล่นมันซ้อนหาดิลับ
ทำไมรู้สึกว่าตัวเองมันหลุดวะเฮ้ยรับออก
แม่ง
ขออภัยด้วยเราจะสกิปสักห้าวิ
ไม่ต้อง skip หรอก
จึ๊บโอเคสกิปเออแล้วจริงๆไม่ได้สวิป คลิป
ไม่แม่เพี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้แม่
ซ่อนแอบไง
อ๋อ yeah bitch
ต้องการไม่ใช่
เฮ้ย
รับไม่มีเลือด
มานี่สิ
เออ no เฮ้ยแม่ซ้อนเฮ้ยจุดเริ่มต้นอยู่ข้างล่างนะพวกมึงขึ้นมาข้างบนทำแปะอะไรวะ
โอ้ไม่ มันขึ้นไปเอง
โป๊ะ
กูโง่ขึ้นไปเองนะ
ฮะฮะ เย่มาแล้ว bitch
โอเคก็มากันเลยวันนี้เราจะมาเล่น
ซอนฟรายยูไฟโซ
เฮ้ยอย่าร้องเพลงแล้วก็
เดี๋ยวนี้ปะหน้าบ้านตัวโดน creeper ตุยตุดปุ้ง
เออ
ตายห่า
มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดเริ่มต้นไอ้โง่เนี่ยให้มันเข้ามาจุดเริ่มต้นสิ
<laughs> มาเด้อ Marker Park นะครับ ขอบ
นะครับ อย่าพูดนะครับผมแล้วในนี้มีอะไร
มึงไม่พูดนะคะเลยล่ะไอ้สัส
นะคะ
ไม่ลบ
มาร์คพายนะคะ
ไม่ลบออกไปอะ
แม่งตาย <laughs> เสร็จกูดอก
มึงเป็นคนหา
no
ไปเลย
เออกูเป็นคนหาตลอดเลยไอ้เหี้ยเลนแม่งพ่อตาย
มันอะไรวะทำไมมันเลยตายเลยจังวะ
<laughs> เฮ้ยไอ้สัตว์นี่ข่วยพ่อตายเหี้ยดิ
จะมาตีกูหัก
แม่งเย็ด
โอเคเร็วเร็วไปซ่อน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 
ไอ้เหี้ยดิพ่อตายอ่ะ <laughs> ไอ้นี่แดดไอ้สัตว์ <laughs> ควาย
ในระหว่างที่มันตามไปกูแม่งรีบไปซ่อนเลยดีกว่า
นั้นหนึ่งหนึ่งสิบนะ
เออ
เออ
หนึ่งสองสามสี่เอาจะไปกระซิบมาแหละ <laughs> กวนตีนคนอื่นนะ
ไอ้ควย รับเร็วรับเร็ว
Fuck fuck you hot I am the here
เฮียควยส้นตีนมาตีกันเลยตีปีมามึงหาเด็กไม่ได้
ไม่ได้เด็ก
ได้ไหมวะแอบได้ปะล่ะ
ไม่อยากเข้าเลยเฮียแม่ง ทำไมแสงสว่างกูน้อยจังวะ Holy shit oh shut up you mother
เล่นแอบไป
โอ้ยกูว้าไปดีวะเนี้ย
ก็วาร์ปมาแล้วก็
มึงว้าวนะกูจะถีบมึงตรงเนี้ยเลยแหละ
กูก็จะออก
ถ้ากล้าออกก็ทำคนก็บอกว่ามึง
เฮ้ยเฮียทางนักควายสัตว์
<laughs> ทางเด็ก
ไหน
ไม่ต้องดูครับ
เฮ้ยร้านไม่ต้องไปดูมันหรอก
มึงอยากทุบข้างล่างนะ
ถ้ากูทุบอะ
ทุกก็มีโทษมหาเนี่ย
ชิบหายแล้ว ฮ่า Shut up you mother
เฮ้ยแล้วถ้าเล่นลงรูแล้วก็
เออลงรู้ก็ลงไปส
I love you man ค่ะ
ิ
I love what what the
เจ้า
fuck ใกล้ถึงแล้วเย้ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย what the
รับแอป ถ้ามึงอยากโกงดิเราติดแม่ถ้ามึงขึ้นมาได้อีกนะมึงตายกู
โมบไอ
เฮ้ยรับเร็วตีออกเร็ว มาอยู่แล้ว ไม่ต้องกลับ
สบาย สบาย motherfucker สบาย motherfucker เอ้าเย้
เออแม่งปัญญา
เบาๆครับ มึงอะไร
นก
Oh yeah you got you love me I know you care Oh motherfucker
มึงไม่ความเร็วกูเถอะ
ใกล้ถึงแล้วไอ้นี่เตรียมธนูดีกว่ารอเลนน่ะ
ฮะ
กูเห็นมันเตรียมธนูเนี่ยกูเก็บได้เนี่ย
หน่อยกูไม่ได้ข้าม
แล้วมันจะเตรียมทำไม
รับเปิดทาง
ถามดิว่ามึงจะเตรียมทำไม โอ้เตรียมเพื่อโกงไอ้เหี้ย
ทำไมมันไม่มีไอ้นั่นน่ะที่เราสร้าง
ไม่มี
ไปถึงแล้ว I love you ค่ะ
ไม่มี
กูเจอเมื่อไหร่แม่งประตูควย ประตูมึงนี่สุดยอดมาก
ตอนนี้ เรากำลังแอบกันอยู่นะครับ
ซ้อนใจ ทางลัด โหทางลัดมากเลย อุ้ยทางทางดักควาย
มึงมึงต้องตายนะ
No I love you love me
เข้าไปยัง
I love you what the fuck
โอ้ยชิต
Surprise motherfucker
รับข้ามันทิ้งเลย
ใช่ bitch <laughs> no ต่อยกูเด็ดเป๊ะอะไรเนี่ย
มึงจะ
เฮ้ยมีทางลัดด้วยรับ
โกง แปะอะไรมึง
ร้านมีทางดินด้วยเว้ยใครสร้างวะ
กูไง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยไอ้ป้ายเนี่ยล้าป้ายนี่คืออะไรวะ
ทำไมมึงต้องโกงด้วยวะ
ป้ายขี้โอ๊ยเอ้ยทางอะไรวะเนี่ยโอ้ทางเอ้ยอุ้ยเฮ้ยเจ๋งวะ
ทางเฮ้ยอย่าโกงมาได้ เกือบได้ยิงเลยไม่ได้อย่างน้อยก็ไม่ได้ยิงเลย
ไอ้เหี้ยดิ ไอ้สัตว์ เราเล่นแม่งโกง
ไม่มีโกง
มึงนั่นแหละโกง
เออใช่กูโกงเรื่องซ้อนหาแต่กูไม่ได้โกงเรื่องตาย
โกงอย่างเดียวเลยมึงอะ
แม่ง
มีแต่คำว่าโกงมึงอะ
เออในหัวสมอง
โอ้มึงไม่เคยโทษไปรอเล่นเลยแม่
ทำไมเพื่อนกูไม่เคยทำโกงเนี่ย
มึงยิงกูอะ
มึงก็โกงอะนะ
ก็เมื่อกี้เป็นการโทษประหาร
โอ้แม่งอะไรวะ
ไม่ใช่ทำละใช่ไหมละ อย่าเข้าไปในทางนะควาย
กูรู้นะกูเป็นคนสร้าง
เฮ้ย
เรากำลังงงกับการเข้า
เฮ้ยอันนี้ไม่ตีนะอันนี้อันนี้ยังไม่
ไม่ตีเว้ย
ยังนี้ยัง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 ไม่ซ่อนแอบครับ
โอ้ยไม่หรอก
กลับดีกว่า
มึงจะเดินกันนี่
โอ้แม่งประตูแม่งก็เหี้ยเลย
โอ้ยโทษโทษโทษมึงจะตีกันทำไมเนี่ยมึงจะตีกันโอ้มึง
<laughs> น่านะ
นี่ไงถึงที่จนหมาย
ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งงง
หวามาหาดิ
โอ้โหไม่ต้องวาร์ปหรอกแค่เนี้ยเนี่ยนะไอ้สัตว์ตายกู
ชาติมึงจะตีคนอื่นเล่นดิ
Oh my god
ลามึงจัดการเอง
เร็วน้ำหนึ่งถึงสอง
ใครเป็น
<laughs> หนึ่งสองมากูเริ่มแล้ว
อย่าเป็นนะ
มากูเริ่มแล้ว กูเริ่มแล้ว <laughs> กูเริ่มฟื้นคืนชีพแล้ว สบาย motherfucker โอ้เรารู้แล้วลับเรารู้แล้วว่าทางลัดอยู่ โอ้ทางลัดความตายดิเหี้ย โอ้ยเหี้ยงงไอ้สัสโอ้เอา มันเป็นบ้าอะไรกันหมดวะเนี่ยไอ้ลอเล้งก็เหมือนกัน โอ้ยนี่ไงมีด
กูน่าจะลบแมปนี้ไปเลยนะ
อมใครยิงกูวะว่ามึง
ไม่ใช่กู
<laughs> ไม่ใช่
พอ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 ทุกคนถ่ายข้างกัน
เออหายดีกันหมดเฮ้ย อ๋อเยียเบช ลาบข้างนอกบ้านนี่แม่งโคตรสวยเลยมีพื้นมีหลุมนะ
เฮ้ยมาได้ไงวะ
เอ้ยจะตีกัน
มึงไม่สู้กันข้างนอกเลยล่ะถือธนูยิงกันทีละคนเลย
เออดีมากนั่นแหละ อย่ายิงกูแล้วกันไอ้สัส
ไม่ทันละ
ไอ้ลอย
สู้กันข้างนอกแต่ตอนนี้เลนเต็มไปด้วยไฟไฟฟ้าสถิตด้วยไฟสถิตนะครับท่านผู้ชม
ฮ่าฮ่า
อัน
ใครชม
ควย
นี้เรากำลังเล่นใน
ใครชมมึงวะ
Ark Survival
ใครชมมึงชมไม่จะมีใครชมมึงเลยมีแต่ด่ามึงกัน
ใคร
มึงอะ
ทำไม
กรุณาอย่าพูดคำหยาบไม่งั้นกูจะไล่มึงไปกลับบ้าน
อย่างน้อยกูก็ไม่ได้ทำผิด กูก็ไม่ได้ด่าเรา
กรุณาอย่าพูดคำหยาบกรุณาอย่าพูดคำหยาบ
ตั้งนานแม่งกูไม่อยากเล่นเกมนี้
โอ้ย bitch
เอ้ยละเล่นแบบอื่น
เล่นแมปไอ้นั่นดิแมปใครอะ อย่าบอกนะว่าเป็นแมปกูอะกูไม่เล่นนะ
แบบใคร ได้
แมปลอยกระทงมีด้วย แต่กูยังสร้างไม่เสร็จเราช่วยกันสร้างกันไหม
เออ
เออมึงสร้างมาเถอะ
ล้ามาเราเล่นมาช่วยกันสร้างอ่ะ
ล้ามาช่วยกันสร้าง
ล้ามันไม่เล่นแล้ว
รับรับเล่นแบบวะ ไปช่วยล้าดีกว่า
No
ไปดูความสามารถพิเศษของพี่ตัวเอง
ความสามารถนั่นก็คือ
สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่แสนอลังการงาน
โอ้เจ๋งมาก
ลอกเลียนแบบคนอื่นเลยเนี่ย
ตบมือครับ
โคตรดีเลย
เออกูลืมไปกูเข้าโหมดปลอดภัยสลามแม่งก็ต้องหายไป
No
Gosh no
นั่นแหละ
go โถ่เอ้ย
ระวังตัวนะเด็กน้อย
ไม่ได้ถามเลย
นายมีพรสวรรค์ไหม
ยุ่ง
กลัว
ท่านมึงเล่นเลยวะ
กลัวนางสร้างแม่ลอยกระทงกูอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครไปลอยหรอก
กระทงมันก็ต้องรออยู่แล้ว มึงอยากจะให้มันบินหรือไง
อืมนั่นแหละ
เออลืมไปว่ากูเสกไม่ได้กูนี่ก็สัก
<laughs>
อะไรมึงขับ
ถามแบบโง่ๆไง
โอ้ เอบีซี
เอาพูดว่าปัญญาเล่นโน
เฮ้ยมึงมึงอย่าด่ากูดิ
ใครได้
ไอ้สัตว์นี่
น่ะ
เออถ่ายถึงไหน
บอกว่าห้ามพูดคำหยาบแต่ก็พูดคำหยาบ
มึงพูดตลอดเลยมึงอะ
ใคร
มึงอะไร
พูดว่า
ขี้
ที่ ช่วยล้างหน่อยดีกว่า
จะช่วยจะยุ่งเออได้แต่วางกำแพงนะ
เอ๊ะงั้นเราจะวางกำแพงไปเรื่อยๆไปให้ไกลสุดขอบฟ้าเลย
งงมากเลยเหี้ยทำไมกูต้องวางขนมปังด้วยวะ
จะถามกูก็จะถาม ชอบ
ใช่เดี๋ยว
ใครเดินตรงไปข้างหน้าขอให้โดนผีแล้ว
ไม่มีใครเล่นอยู่ในแม่แบบไม่ต้องพูด
กูจะหัวพ่องดิกูพูดคนเดียว
หนักแม่งพูดคำหยาบเลย
เราเล่นแม่งเจ้าซ้ำเติมเหมือนเดิม
ใครซ้ำ
มึงนั่นแหละ
ใครซ้ำ
จำได้
ว่า มาไปไหนวะ
แมวจากบ้านลูกพี่ลูกน้องเอง
ข้างนอกอันตราย
ข้างในก็อันตราย
ไม่อันตรายเว้ย
มีคนอยู่เนี่ยอันตรายแน่คนที่แบบชอบฆ่ากัน
เจ้าภาพในวันนี้ได้จบชีวิตลงเนื่องจากความโง่
เย่ นั่นแหละ
ความโง่ที่เป็นนักฆ่าคนอื่นก่อนแล้วคนอื่นก็เกิดมาแล้วก็ฆ่ามันทิ้งวะ
หมูมองหาพ่อไงสัตว์เกลียดมึง
เผื่อมึงจะเป็นพ่อกูเราจะพูดอย่างนี้
ชาวเขา ชาวบ้านแล้วกัน
จะใส่หน้ามันเผื่อ พ่อหมูอะไรมอง
ใครด่าพ่อกู
ไม่รู้
มึงได้ใช่ไหมรอเล่นกูจะไปบอกพ่อกู
ไม่ใช่ ยังไม่ได้บอกยังไม่ได้ด่าเลย บอกว่าหมูมันมองหน้ามึงเผื่อว่ามึงจะเป็นพ่อ
นั่นไง ชาวบ้าน
ชาวเมือง
โคตร
เออเราเล่นสร้างไปไหนไกลวะ
กะลาบ่อยสร้างกำแพง
ไม่สร้างไกลขนาดนั้น
ช่างแม่ง
ตีออกเลย
ข้างหน้าอัน
No
ตีออกซะ
แฮ่ๆงานตีและงานทุบของเราไปจับกันแต่แม่งหน้าตาเราเป็นเลยนะเราไม่ได้ไปจับกันเราเป็น
ไอเด็กจับตัง
เขาไม่ใช่จับตังดูหน้าดิแม่งเป็นนักบินชัดๆ
จับเอา
อ๋อไม่มันไม่ใช่นักบิน
เสียง
มั่วแล้วมันเป็นไหนนั่นมา นักหิมะไอ้เหี้ย
นักขี่ม้าอะไรมันมันมีนักขี่ม้า
เจ
เอ้ยไม่ใช่คนที่ไปหิมะคนที่ไป
ที่ไหนอะ ไปหิมะไปหิมะไปทำอะไรอะ แล้วมันจะใส่ไหมตรงนี้
มึงว่ามันจะไปไหนไปสำรวจดิควายไอ้เหี้ยนี่
สำรวจอะไรของเล่นในนั้นงานสเก็ตหิมะเขา
เออ ล้าบางคนก็ไปสำรวจ
ทำไมต้องกูด้วยวะ
หิมะเนอะ มึงงงใครมึง
สำรวจสำรวจเขาใส่ชุดอย่างนี้กันหรือไง
เออไงก็ใส่ก็มันหนาวนี่เออ
หาพี่มึงอ่ะ
ไปสำรวจอะไร
มึงจะให้ใส่กางเกงในตัวเดียวอะ
ก็ไม่ได้บอกนี่ว่าให้ใส่ชุด
นั่นมันไปชะอำแล้ว
เออแม่ง
พวกมึงใส่เหรอ
ฮะ กูไม่เคยไปที่ที่มีหิมะ
กูเคยไปนะมึง
ที่ไหน
ดรีมเวิลด์
กูเคยไป
โอ้
แล้วแต่ที่มึงสบายใจเลย เพราะคนที่สบายใจคือคนที่บ้านอะ
กูเคยไปที่มีหิมะ
ไม่ขี้
ญี่ปุ่น
โมเฮ้ยล้ามเคยไปญี่ปุ่นนะตอนไหนวะ
แล้ว ตอนเด็ก
เหรอ
อืม
ไปกับแม่กู
อาจจะไปเจออาเบะ
ญี่ปุ่นมันมีคนชื่อนามสกุลอาเบะ
เพราะกูออกเอง
มีคนชื่ออาเบะด้วยนะมึง
นามสกุลอาเบะ
อ๋อ
จริงนะเว้ยเป็นไอ้นั่นอะ
วะโมโมโมคนอย่างมึงอะ
โม้ไปยอมหรือจริง
โมปลอม
ใกล้ใกล้นี้ว่าชนกูทำไมวะ
กวนตีนไงมันว่าต่อยกูไปสัตว์
ใกล้ชนเมืองไงล่ะโง่
ดูมา
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเย่
บ้านเอง
วันนี้ก็ขอไม่ลา